เขียดงู สัตว์แปลกที่มักพบเจอบนดอยอินทนนท์ มันไม่ใช่งู ไม่มีพิษ ชอบอยู่ที่ชื้น โพรงดิน และลำธารในป่าลึก เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก วงศ์สกุลเดียวกับซาลาแมนเดอร์ มีรูปร่างคล้ายงูหรือปลาไหล นอกจากนี้ เขียดงูถูกจัดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิต เนื่องจากสายพันธุ์ของมันถือกำเนิดขึ้นในยุคจูราสสิกตอนปลาย มีระยางขา ตามีขนาดเล็ก ลำตัวเป็นปล้อง เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง ออกลูกเป็นตัว บางชนิดออกลูกเป็นไข่ กินสัตว์เล็กตามผิวดินเป็นอาหาร เช่น ไส้เดือน เป็นต้น เขียดงูแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด เก้า วงศ์ ประมาณ สองร้อย ชนิด กระจายพันธุ์ทั่วไปในเขตร้อน ในประเทศไทยพบได้หนึ่งวงศ์ คือ เขียดงูเกาะเต่า แต่สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นสำหรับเขียดงูก็คือ ผู้เป็นแม่จะใช้เนื้อหนังของมันสำหรับเลี้ยงลูก โดยการให้ลูกของมันกัดแทะเนื้อหนังชั้นนอกของมันไปเรื่อยๆ จนกว่าฟันน้ำนมชุดแรกของลูกๆจะหลุดไป แล้วแทนด้วยฟันแท้และสามารถหาอาหารเองได้ ส่วนแม่เขียดงูนั้นนอกจากจะต้องทนเจ็บแล้ว บางชนิดอาจสร้างชั้นผิวหนังขึ้นมาให้หนาขึ้น เพื่อลูกของมันจะได้กินได้เต็มปากเต็มคำยิ่งขึ้น น้อยครั้งนักที่เราจะได้เห็นเขียดงูตัวเป็นๆ บางแห่งเราพบเจอได้บ่อยแม้กระทั่งในเขตเมือง แต่ก็ต้องมีสภาพระบบนิเวศเหมาะสมกับการอาศัย ในพื้นที่ป่าบางแห่งพบเจอได้ยาก อาจเป็นเพราะการหลบซ่อนตัวได้ดีภายใต้ขอนไม้ เศษใบไม้ชื้นๆที่ทับถมกัน เพราะฉะนั้นใครพบเจอน้องอย่าตีน้องนะครับ เพราะน้องไม่ใช่งู น้องไม่มีพิษ และน้องไม่ทำร้ายใครครับ